มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โคราชอากาศร้อนจัดแตะ 40 องศา ชาวบ้านทนไม่ไหว แห่มานั่งรอตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด เผยอากาศร้อนมาก อยู่บ้านเปิดแอร์ก็เปลืองไฟ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2566 สถานีอุตุนิยมวิทยานครราชสีมาพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ จังหวัดนครราชสีมาจะมีอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยอุณหภูมินะคะ สูงสุดเมื่อวานนี้อยู่ที่ 39 องศาเซลเซียส และคาดว่าวันนี้อุณหภูมิจะลดลงเหลือ 38 องศาเซลเซียส เนื่องจากจะมีพายุฝนฟ้าคะนองในบางจุดนะคะทำให้สภาพอากาศเย็นลงค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ระยะนี้สภาพอากาศร้อนจัดค่ะ บางช่วงของวันอุณหภูมิทะลุ 40 องศาเซลเซียส พ่อแม่ผู้ปกครองจึงได้พาลูกหลานแล้วก็ผู้สูงอายุในบ้าน ออกไปเดินเที่ยวพักผ่อนในห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะตากแอร์เย็นๆ หลบอากาศร้อนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และมีหลายครอบครัวที่เปลี่ยนแผนท่องเที่ยวช่วงปิดเทอม พากันมาหลบร้อนเข้าห้าง แทนที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ ทำให้โซนสวนสนุก สวนน้ำ ฟู้ดคอร์ท ร้านอาหารต่างๆ ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าศูนย์การค้า รวมไปถึงจุดเช็คอินที่มีห้องแอร์เย็นๆ ต่างได้รับความนิยมไปด้วยค่ะ ซึ่งมีลูกค้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีเม็ดเงินสะพัดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขณะที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชนั้นมีประชาชนทั้งเขตเมืองแล้วก็ต่างๆอำเภอนะคะ พากันมานั่งรอหน้าห้าง ก่อนเปิดให้บริการโดยกลุ่มผู้ใหญ่วัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุ ก็จะมาพบปะทำธุระต่างๆ ส่วนที่มาเป็นครอบครัวแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นก็จะมาช้อปปิ้งรับประทานอาหาร และเดินเที่ยวพักผ่อนภายในห้างสรรพสินค้าค่ะ ด้านนางสาวสุพรรษาอายุ 16 ปีกล่าวว่าวันนี้มากับพี่สาวแล้วก็หลานอายุ 6 ขวบค่ะ เพื่อที่จะมานั่งรอตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลย เพราะว่าอากาศร้อนด้านนอกร้อนมากๆอยู่ไม่ไหว ห่วงว่าหลานตัวน้อยจะป่วย จะเปิดแอร์หรือว่าพัดลมก็เปลืองไฟอีก จึงได้พากันมาหลบร้อนในห้างค่ะ ซึ่งมีแอร์เย็นๆ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย สามารถใช้ชีวิตอยู่ภายในห้างได้ตลอดทั้งวัน ขณะที่นางสาวพัชราพรอายุ 33 ปีกล่าวว่าตนเองเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์มาเยี่ยมญาติที่จังหวัดนครราชสีมา วางแผนเอาไว้ว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อน แต่ปรากฏว่าด้านนอกอากาศร้อนมากๆ ไม่รู้จะไปไหน จะอยู่บ้านค่าไฟก็แพง จึงได้พาพี่สาวแล้วก็หลานๆมาเที่ยวในห้างนะคะ ซึ่งมีอากาศที่เย็นกว่าแล้วก็สะดวกสบายกว่าอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ